ไปมาทำบุญอยู่ วัดเพลินเพชรนะครับ นี่คือ เจดีย์นะครับ เจดีย์ขาวนะครับ ทางนี้จะเข้าห้องน้ำนะครับ คือวัดใหญ่นะครับพม่าชอบมาทำบุญเยอะนะครับ มนุษย์เราเกิดมานับถือศาสนาพุทธนะครับ ก็ต้องทำบุญนะครับ ทำบุญกุศลไว้ เกิดชาติหน้าจะได้สุขสบายอย่างเขาบ้างนะครับ ให้หลวงปู่ใหญ่นะครับ นี่คือพระยืนข้างหลังนะครับ สององค์นะครับ เจดีย์นะครับ คือ พระประธานองค์ใหญ่นะครับ สวยมากนะครับ คือช้าง ช้างขาวนะครับ คือ มีงานประจำปีนะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับไปไหว้ที่เจดีย์นะครับ นี่คือเดินรอบโบสถ์รอบรอบเจดีย์นะครับ คือพระประธานใหญ่นะครับ นี่คือ พระยืนนะครับองค์ใหญ่นะครับ วัดสวยมากนะครับ ใครว่างๆมาทำบุญได้นะครับ คือเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ คือบ้านเอื้ออาทรนะครับ บ้านเอื้ออาทรนะครับ นี่นะครับเจดีย์ทองนะครับ ข้างในจะเป็นพระประธานนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ เป็นพระประธานนะครับ หลวงพ่อโตหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับไอ้หลวงพ่อโตนะครับ นี่คือพระประธานนะครับ ข้างในจะเป็นเจดีย์ใหญ่เลยนะครับ ประตูเข้า หกประตูนะครับ สี่ประตูนะครับ ประตูจะเข้าทางสี่ประตูนะครับ นี่คือเทวดานะครับ สวยมากนะครับ ข้างในจะเป็นแก้วนะครับ คือเทวดานะครับ ข้างในครับพม่ามาทำบุญเยอะมากนะครับ วัดนี้คนไทยไม่ค่อยเข้านะครับมีแต่พม่านะครับ พม่าก็ทำบุญดีดีจริงๆนะครับ ก็ทำบุญดีมากนะครับ พม่าก็ทำบุญ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาทำบุญกันนะครับมาเป็นกลุ่มๆเลยครับ เขาอยากได้เป็นคนไทยนะครับเขาได้ทำบุญเยอะๆเกิดชาติหน้าเขาจะได้เป็นคนไทยนะครับ เขาเรียกใคร ฮะ เขาเรียกพวกกัน เจดีย์ทองนะครับ เจดีย์ทอง อ๋อ ตรงข้างนี้ปิด คือทางลงนะครับ คือ พระใหญ่นะครับเป็น ธาตุของ แม่พระธรณี คือแม่พระธรณีเจดีย์ศรีโยธานะครับ แม่พระธรณี เจดีย์ศรีโยธานะครับ อะไร ไม่รู้ ไม่ใช่พม่า เจ้าแม่กวนอิมนะครับ พระนอนใหญ่นะครับ พระนอนใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ พระนอนใหญ่ที่สุดเลยครับ คือพระนะครับ องค์พระ บทสวดบูชาบางไสยา พระองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่นะครับ งานประจำปีเขาจะมาปิดทองกันนะครับ นี่นะครับ พระใหญ่ที่สุด ในเขตนี้นะครับ พระนอนนะครับ มีพระขาว พระนอนนะครับ วัดนี้มีแต่พม่าเยอะนะครับ คนไทยไม่ค่อยมีนะครับ จบเพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ